โอ้การมากยากแต่ว่า อีโน่ก็บ่ให้ลอกนำสัญญากันเลยเว้ยว่าสิไปบอกครู ที่แต่ไปบอกครูเสืออะไรเซ็งเด้เนาะ
ฝรั่งห่าหยังมาจ่มเป็นแท้ มึงจ่มหยังฝรั่ง
ผมไม่ได้จ่มหยังดอกครับ
เฮ็ดมันแล้วเด้อ
มึงอีโน่ไปบอกครูเสยว่ากูลอกการบ้าน มึงกูสิแก้แค้นมึง ลมเบิด มึงเสร็จกูแท้
มึงเฮ็ดหยังบักฝรั่ง
บ่ได้เฮ็ดป้าครับบ่ได้เฮ็ดหยังครับ
อิหยังของมันวะ มันสิเฮ็ดอิหยังของมันนี่ โอ้ย
มึงเสร็จกูแท้ เสร็จกูแท้
โอ้ไปใส่เบิร์ดกระป๋อม ดับหน้าบ่ละบ่ ออกแม่ของนะครับ
กายมึงเห็นยังล่ะ
ข้องกระป๋อม
สักตัวไป
บ่ได้จักโตเลย
โอ้ยของกระป๋องพวกกากานี่ไม่ใช่ไปได้สักตัวบ่
โอ้ยเก่งหลายบักห้าเมืองบักฝรั่งบักหัวแดง
มึงตัวหัวแดงก็กูอีก
โอ้ว่ะ มึงสิไปไสบักฝรั่ง
ไปนำหาอีโน่มึงเห็นมันบ่
มันก็อยู่บ้านมันพุ่นเด้
เออ thank you
เอา ฟ้าวเฮ็ดการบ้านน่ะ ดูไปเล่นมาแหม เหม็นก็เหม็นแหล่ก็แหล่ ดำก็ดำขี้ไคลก็หลายมึงดูแขว หัวนี่ว่าแม่นฝรั่งโคกก็โลด ฟ้าวเฮ็ดการบ้านน่ะจักหน่อยพ่อใหญ่ดิดเขามานี่เลาฮ้ายหัวเอาเด้อเฮ็ดแล้วแล้วก็ไปอาบน้ำ
ครับ
สบู่สมุนไพรเหยื่อไผ่จิ้งหลิงในห้องน้ำน่ะแขว อาบเข้าไปนี่เห็นบ่นี่ขี้ไคลหม้องหูนี่มันจั่งสิบ่ได้มี ฟ้าวเฮ็ด
ครับ
หือ
แม่นครับสบู่ชิงหลิงอาบแล้วหอมหอมครับ
เออ สบู่สมุนไพรเหยื่อไผ่จิ้งหลิงน่ะสมุนไพรทั้งก้อนเลยเด้แขวบอกแม่โตสั่งมาใส่เด้อ0856471234เพิ่นมาส่งฮอดบ้านพู้นตั่ว
ครับ
อืม แก้ว เฮ็ดให้มันแล้วเด้อการบ้านน่ะ น้าไปซื้อแนวกินให้หมาก่อน
แม่นปีข้าวไปนะครับ
ครับ
แขวมึงเห็นยังวะ
เฮ็ดการบ้านเว้ย มึงบ่มีการบ้านติมึงมาหาเลาะเล่นเฮ็ดหยัง
กูมาหาอีโน่ มึงเห็นอีโน่บ่
มึงมานำหามันเฮ็ดหยังอีโน่ มันก็เฮ็ดการบ้านอยู่เฮียนมันตัว
กูมีเรื่องสาสากับมัน
มึงนำหาอีโน่วะติ
เออ
แล้วมึงถือขวดอีหยังมานำนี่
บอกบ่ได้ มันคือความลับ
เอาบอกกูแน่ มึงบ่บอกกูกูบ่ให้ลอกการบ้านเด้
ฮะอีหลีบอกแก้ว
เออกูเก่งคือหยังนี่กูเฮ็ดใกล้สิแล้วแล้วนี่
เอ๊ะมึงมีคนสอนเนาะ
อ้าวมึงสิเอาบ่เอาล่ะเอา
แต่มึงหาบอกอีโน่เด้
เออกูบ่บอกดอกว่าแต่อีหยังอยู่ในขวดล่ะ
ตด
ตด
เออกูจะไปแก้แค้นมัน เพราะว่ามันบอกครูว่ากูลอกการบ้านมัน
โอ้ยบักฝรั่งมึงสิตดให้อีโน่ดมบ่
เออ
มึงมั่นใจแล้วบ่ว่าตดมันสิบ่ระเหยถิ่มก่อน
เออลืมนึกเลยว่ามันสิเหยอยู่บ่กูว่านี่
เออแล้วมึงต้องพิสูจน์ชิมดมมึงก่อนคันตดในขวดบ่มีกลิ่นมึงเสียหน้าเบิดเด้
แม่นบ่เฮ้ยอีหลีบ่วะ
เออ เปิดเบาๆเด้มึงมันเหยถิ่มเด้ เฮลบักฝรั่งมันเป็นอีหยังบักฝรั่งเมาตด
ว้าย
เมาตด
ว้าย